ต้องบอกนะคะว่าเรื่องของการระบาดโควิด -19 รอบใหม่เนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นการสูญเสียทางเศรษฐกิจหลักแสนล้านบาทนะคะการมีมาตรการมาเยียวยาเป็นเรื่องจำเป็นค่ะวันนี้เราหนีไม่พ้นการพูดถึงเรื่องของเราชนะแล้วก็คนละครึ่งนะคะแต่ว่าคนเดือดร้อนส่วนใหญ่ค่ะบอกว่ากลัวจะพลาดสิทธิ์ค่ะ ในการสำรวจของทีมข่าววันนี้นะคะก็พบว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยค่ะพูดถึงเราชนะแล้วก็คนละครึ่งนะคะที่ตัวเองพลาดสิทธิ์ไปค่ะบางคนเนี่ยมีเพียงโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าค่ะทำได้แค่รับสายโทรเข้าโทรออกแล้วก็มองว่าการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนยุ่งยากนะคะโดยเฉพาะกลุ่มคนผู้สูงอายุทำให้พลาดสิทธิ์ต่างๆถ้าให้เป็นเงินสดจะสะดวกกว่าค่ะ
ทีนี้เราไม่ได้เล่นเน็ตแล้วมันจะได้ไงอะลูก ใช่ไหมล่ะ ยาย เออก็อยากได้เป็นเงินสดจะได้มาใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพราะคนไม่มีมือถือก็อดได้แล้วจริงไหม เออมันเข้าถึงไม่ได้อ่ะ นี่ยายไม่มีมือถือแบบนั้นอ่ะ
แต่ว่าแม่ค้าบางคนนะคะเห็นด้วยกับการที่รัฐไม่แจกเงินเยียวยารอบใหม่เป็นเงินสดค่ะ
มันก็ดีอย่างตรงที่ว่าถ้าให้มาซื้อของเขาก็จะมาซื้อของจับจ่ายแต่ถ้าให้เป็นเงินสดเรา อาจจะไปไม่ได้มาซื้อของใช้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่า ถ้าให้แบบนี้เขาก็มาซื้อของใช้ของกินอย่างนี้ก็ถือว่าก็ดีอย่างหนึ่งถ้าเราให้เป็นเงินสดอ่ะมันบางทีเขาก็เอาไปใช้อย่างอื่นก็มีเหมือนกัน
ไปดูที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะคะชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยเลยค่ะที่เงินเยียวยาเราชนะกดเป็นเงินสดไม่ได้และไม่เห็นด้วยที่ต้องใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันนะคะเนื่องจากระบบโทรศัพท์ไม่ได้รองรับค่ะแต่การรับเงินสดค่ะจะทำให้พวกเขาสามารถนำเงินไปต่อยอดหรือว่าเป็นทุนได้
อันนี้ใส่มือร้อยตายเลย บ่พอกินหรอกครับ สิซื้อแต่ไข่มันแผงละร้อยแผงร้อยกินมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
คือที่ได้มาคือเราอยากจะใช้ตาม
มันเผื่อมีการ หมุนเวียน
การใช้แต่ละครอบครัวน่ะเนาะ
ใช่ครับ เผื่อว่าเขาไปซื้ออะไรมาขายเป็นลงทุนมาขาย
อืม
มันเงินก็เพิ่ม
มันก็หมุนเวียน
จาก จาก3,500เป็น4,000 5,000ต่อเดือนเขา ไม่ใช่ว่าจะใช้วันละร้อยวันละร้อย35 วันก็3,500หมดเฉยๆไม่มีอะไร ขึ้นมาไม่มีอะไรดีขึ้นมา
ความเห็นของประชาชนนะคะก็ไปสอดคล้องกับนักวิชาการอาวุโสจาก TDRI ค่ะที่บอกว่ามาตรการการช่วยเหลือของรัฐที่ดำเนินการผ่านสมาร์ทโฟนเป็นหลักนะคะอาจทำให้คนบางกลุ่มตกหล่นจากความช่วยเหลือค่ะ
ควรจะมีกลไกนะครับที่จะช่วยให้คนที่ เข้าไม่ถึงเนื่องจากเขาไม่มีเทคโนโลยีเขาไม่มีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ใช้เทคโนโลยีไม่เป็นพวกนี้นะครับแม้ว่าเขาได้รับผลกระทบก็อาจจะหลุดไปนะครับโดยเฉพาะยิ่งเช่นผู้สูงอายุกลุ่มคนพิการหรือกลุ่มคนที่อยู่ตามชายขอบชายพื้นที่ต่างๆครับ
อั
ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะระบุว่าโครงการเราชนะรัฐบาลจัดการได้ตรงจุดนะคะเพราะว่าเงินเยียวยาจะถูกใช้จ่ายไปยังร้านค้าขนาดเล็กทำให้เกิดเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจหลายรอบค่ะถ้าให้เป็นเงินสดเนี่ยก็อาจจะใช้จ่ายครั้งเดียวนะคะอย่างเช่นการใช้หนี้เช่นเดียวกับโครงการคนละครึ่งค่ะที่มีการใช้จ่ายอย่างทั่วถึง
แต่ว่าผ่านแอปเนี่ย ก็ทำให้ วิธีการจ่ายเงินเนี่ย รัฐบาลเขาได้เห็นว่า จ่ายได้ถูกต้องไหม แล้วต้องยอมรับว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยมีบางท่านที่ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ได้โครงการนี้อยู่ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แล้ววันนี้รัฐบาลมีวางกรอบบางคนเนี่ยในหลายโครงการบอกไม่มีรายได้เงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท โดยรวมอะไรเงี้ยผมว่าอันนี้ถูกต้องแล้วครับ มาถูกทางเพื่อจะได้คนจริงๆ แต่ว่า คนที่ยังไม่ได้ต้องพยายามที่มีปัญหาอยู่ต้องทำให้เขาให้ได้
นายสุพันธ์กล่าวอีกว่าขอสนับสนุนให้มีโครงการช็อปดีมีคืนในปีนี้นะคะเพื่อกระตุ้นการบริโภคของประชาชนในกลุ่มที่ต้องเสียภาษีด้วยค่ะ